อัลเลลูยา
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่พำนักอยู่ในบ้านของพระองค์ย่อมเป็นสุข เขาจะขับร้องสรรเสริญพระองค์ตลอดเวลา
อัลเลลูยา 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 อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญแมทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ยาโคบเป็นบิดาของโยเซฟ พระสวามีของพระนางมารี พระเยซูเจ้าที่ขานพระนามว่าพระคริสตเจ้า ประสูติจากพระนางมารีผู้นี้ เรื่องราวการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นดังนี้ พระนางมารีพระมารดาของพระองค์มั่นกับโยเซฟ แต่ก่อนที่ท่านทั้งสองจะครองชีวิตร่วมกัน ปรากฏว่า พระนางตั้งครรภ์แล้วเดชะพระจิตเจ้า โยเซฟคู่หมั้นของพระนางเป็นผู้ชอบธรรม ไม่ต้องการฟ้องหย่าพระนางอย่างเปิดเผย จึงคิดถอนหมั้นอย่างเงียบๆ ขณะที่โยเซฟกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาเข้าฝันกล่าวว่า โยเซฟโอรสของกษัตริย์ดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนางนั้นมาจากพระเจ้า นางจะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เพราะเขาจะช่วยประชากรของเขาให้รอดพ้นจากบาป เมื่อโยเซฟตื่นขึ้น เขาก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในพระศาสนาจักรของเรามีนักบุญอยู่สองชนิด ที่ไปประกาศไปแล้วก็มีนักบุญ ที่ดำรงชีวิตปกติเป็นตัวอย่างที่ดี และก็จะสิ้นใจในศีลในธรรมของพระเป็นเจ้า พระศาสนาจักรก็ประกาศงามความดีเพื่อให้คริสตชนได้ดูแลดูเป็นตัวอย่าง อีกชนิดหนึ่งนั้นก็คือ บรรดามรณสักขี ซึ่ง ดำรงชีวิตในความเชื่อและประกาศยืนยันความเชื่อของตนจนถึงวันวาระสุดท้าย อย่างเช่นมารีที่สงคร ซึ่งตอนนี้ก็มีคนทำ สถิติก็ประมาณ50 ล้านคนที่ได้ยอมสละชีวิตเพื่อองค์พระคริสต์เจ้า ส่วนนักบุญที่ ดำรงชีวิตปกติ ที่พระศาสนาจักรประกาศก็หลายแสนคน หลายแสนองค์ แต่ก็ไม่มีนักบุญองค์ไหน ที่ถือว่ายิ่งใหญ่เท่ากับนักบุญโยเซฟ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระเป็นเจ้าได้มอบหมายให้ท่านเป็นผู้ดูแลพระเยซูเจ้าตั้งแต่อ้อนแต่ออก ก่อนที่จะกำเนิดด้วยซ้ำ นักบุญโยเซฟ ตามที่ เขียนไว้ก็คือท่านเป็นคนซื่อตรงเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนจริงใจ จริงใจกับพระจริงใจกับคนอื่น แล้วก็ท่านเป็นคนที่มีความเชื่อ เมื่อกี้นี้ฟังบทอ่านพระวรสารสั้นๆก็พอจะทำให้เราเข้าใจว่า ท่านก็วุ่นวายอยู่ระยะหนึ่งที่บอกว่าแม่พระได้ตั้งครรภ์เดชะพระจิตเจ้าเนี่ย ก็ไม่เคยมีมาก่อนในโลกเพราะฉะนั้น ท่านเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ในที่สุดเทวดาก็มาแจ้งสารให้รู้ว่า พระแม่มารียานั้นตั้งครรภ์เดชะองค์พระจิตเจ้า เพื่อจะให้องค์พระเยซูเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์นั้น ท่าน ยินดี ที่จะให้ความร่วมมือเต็มที่เลย จนถึง วันที่ องค์พระเยซูเจ้าบังเกิดนั้น ท่านก็พาแม่พระไป ที่เบธเลเฮมเพื่อจะได้ไปขึ้นทำสัมมโนประชากร และที่นั่นน่ะ พระแม่ก็ถึงเวลาที่จะคลอด ก็ไปหาที่พัก ปรากฏว่าที่พักเต็มหมด บางคนก็บอกว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่า ดูหน้าตาแล้วเหมือนกับคนบ้านนอก ก็เลยปฏิเสธไปไม่ให้เข้าไปพัก แต่นี่เป็นสวรรค์บันดาลให้องค์พระเยซูเจ้าที่มาจุติเกิดในพระครรภ์ของพระแม่มารียาผู้ซึ่งเป็นผู้ที่ปราศจากมลทินคนเดียวในโลก พระองค์ต้องการที่จะเกิดแบบมนุษย์ และมากกว่าความเป็นมนุษย์อีกก็คือแทนที่จะเกิดที่บ้าน หรือว่าเกิดโรงพยาบาล พระองค์เกิดในถ้ำเลี้ยงสัตว์ และเราก็รู้ว่าอากาศหนาวเหน็บอย่างนั้นแม่พระก็คงไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมาให้พระกุมารพอสมควร เราจึงมีคำว่าพระเยซูเจ้าบังเกิดที่เบธเลเฮม ในถ้ำเลี้ยงสัตว์ และอยู่บนรางหญ้า ที่เป็นรางหญ้าก็เพราะว่าเป็นหญ้าที่เขาเอามาให้สัตว์กิน และเนื่องจากแม่พระไม่สามารถที่จะให้ความอบอุ่นแก่พระเยซูเจ้าได้ จึงได้วางพระเยซูเจ้าบนรางหญ้า ตั้งแต่นั้นมาทุกฉลองทุกปีเราก็บอกพระเยซูเจ้าบังเกิดอยู่บนรางหญ้า อันนี้ถ้าถามแล้วว่าพระเป็นเจ้าต้องการอะไรกันแน่ พระองค์ต้องการให้พระเยซูเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะได้ไถ่บาปพวกเรา ด้วยการดำรงชีวิตที่ต่ำกว่ามนุษย์อีก และเราก็บอกว่าพระองค์น่าจะเกิดในวัง น่าจะเกิดกับคนที่มีหน้ามีตา แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นอุดมการณ์ของพระเป็นเจ้า พระองค์ต้องการให้พระเยซูเจ้ามาเกิดในสภาพนี้ และฝากฝังไว้กับบุคคลหนึ่งที่ชื่อว่ายอแซฟ ซึ่งเป็นคนบอนอก ไม่มีหน้า ไม่มีตา ไม่มีศักดิ์ศรีในสังคมที่คนยกย่อง แต่ท่านเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนสุจริต เป็นคนมีความจริงใจ และพระเป็นเจ้าก็เลือกคนนี้ไม่ผิด คือเมื่อเลิกแล้วท่านก็ได้ทุ่มเทชีวิตของท่าน ป้องกันพระเยซูเจ้า หลังจากที่ได้ทราบว่ากษัตริย์เฮโรดตามล้างตามผลาญพระองค์เนี่ยทั้งๆที่ยังเป็นเด็กอยู่ แต่เฮโรดคิดว่าเด็กคนนี้จะมากลายเป็นกษัตริย์หรือจะมาปกครองแทนเขาก็เลยมีการฆ่าสั่งทหารไปฆ่าเด็กตั้งแต่อายุ2 ขวบลงมา ว่าถ้ากวาดไปอย่างนี้แล้วองค์พระเยซูเจ้าต้องตายแน่นอน แต่เนื่องจากเทวดาก็มาบอกนักบุญโยเซฟกับแม่พระว่าเขาจะทำอย่างนี้แล้ว ก็ให้พาพวกกุมารไปประเทศอียิปต์ตั้งแต่คืนวันนั้น และให้กลับมาหลังจากที่เทวดาไปแจ้งสารให้ทราบว่าตอนนี้เฮโรดตายแล้วกลับมาได้เลย ก็เลยพาพระกุมารมาอยู่ที่เบธเลเฮมอยู่ที่เมืองนาซาเรต พระเยซูเจ้าเลยมีชื่อว่าเป็นนาซาเรต บนกางเขนของพระองค์ก็ยังเขียนเลย เยซูชาวนาซาเรตกษัตริย์ของชาวยิว นี่ก็คือข้อความเชื่อของเราพี่น้อง แต่เรามาดูสักหน่อยว่าบุคคลคนที่พระเป็นเจ้าไว้ใจที่สุดนั้นก็คือ นักบุญยอแซฟเนี่ย ท่านหาเช้ากินค่ำด้วยการเป็นช่างไม้ และองค์พระเยซูเจ้า ที่มาจุติเกิดเป็นมนุษย์ ก็เลียนแบบ เรียนอาชีพจากนักบุญยอแซฟ หาเช้ากินค่ำเพื่อจะได้มีอาหารรองท้องสำหรับครอบครัว เป็น ครอบครัวที่มีความสุข แบบชีวิตเรียบง่าย ไม่จำเป็นจะต้อง มีความ โดดเด่น ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่ต้อง เป็นครอบครัวที่ร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียง แต่เป็นครอบครัวที่อยู่ที่นาซาเรตตลอดหลายปี จนถึงที่พระเยซูเจ้า พร้อมที่จะออกไปประกาศพระวรสารจึงได้ละครอบครัวไป และเราก็รู้ว่าหลังจากนั้นนักบุญโยเซฟก็ถึงแก่กรรม ก็ ที่พูดมานี่ก็เพื่อจะได้บอกว่า เมื่อพระผู้เป็นเจ้าเลือกใครแล้วเนี่ย พระองค์ก็ต้องการให้เป็นผู้ที่ร่วมงานกับพระองค์ เรามี โชคดีที่มีนักบุญยอแซฟเป็นองค์อุปถัมภ์ ถือว่าเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ไหม ที่สุด เพราะได้พบ ได้เห็น ได้ รับใช้พระเยซูเจ้าตลอด30กว่าปีเนี่ย จึงเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่กว่านักบุญทั้งหลาย ท่านให้ตัวอย่างชีวิตแก่เราก็คือ แม้จะเป็นคนยากจน แต่มีความจริงใจกับพระกับคนอื่น แม้จะ ไม่มีหน้ามีตา หรือสมัครเป็น ผู้ใหญ่บ้าน หรือจะเป็นสสอะไรเหมือนสมัยนี้ แต่ท่านก็ดำรงชีวิต ที่เรียบง่าย ไม่ สนใจว่า ใครจะหาว่าท่านเป็นคนยากจน นี่ต่างหาก ที่ทำให้เราเข้าใจว่าการเป็นนักบุญนั้นไม่จำเป็นจะต้องทำอัศจรรย์ได้การเป็นนักบุญนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีเงินมีทอง การเป็นนักบุญนั้นจะต้องไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตา แต่เป็นคนที่ดำรงชีวิตปกติ คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตานะเวลาที่ท่านไป เอาเด็กเอาผู้ใหญ่ที่ ตายข้างถนนเหมือนกับ ชาวบ้านเขาปล่อยให้ตายเหมือนหมูเหมือนหมาเนี่ย ให้แบกมา แบกมาไว้ที่บ้าน แล้วก็อาบน้ำ ทำความสะอาดให้ พรมน้ำหอมมาให้ แล้วก็บอกว่า คุณเกิดมาอย่างไรไม่สำคัญ คุณมีชีวิตอย่างไรไม่สำคัญสำคัญคือตอนนี้คุณต้องตายแบบเจ้าชายและเจ้าหญิง คือมีคนดูแลเอาใจใส่ นี่ต่างหากที่อยากบอกกับพวกเราว่าการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ถวายความลำบากเลี้ยงลูกลำบากไหมลำบาก โตขึ้นมาหนุ่มสาวก็ลำบากไหมลำบากแต่เราไว้ใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราสิ่งที่เราจะต้องถ่ายทอดให้เขา ที่สำคัญที่สุดในโลกเลยก็คือความเชื่อ มีเศรษฐีคนหนึ่งเวลาที่เขาตายนั้นน่ะ ลูกๆก็มา จะฉีกดูพินัยกรรม เพื่อจะได้บอกว่าตัวเองจะได้เงินอะไรมากมาย สิ่งที่ท่านเขียนอยู่ในนั้นบอกว่าลูก สิ่งที่พ่อมีและสามารถถ่ายทอดให้ลูกได้ก็คือความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เชื่อว่าพระองค์กำลังรอลูกอยู่ แล้วไม่มีเลยการที่จะแบ่งมรดกในนั้น ก็เพราะว่าท่านบอกว่าสิ่งต่างๆเงินต่างๆชื่อเสียงเวลาที่ตายไปแล้วเป็นเลขศูนย์หมด เพราะว่าเอาไปด้วยไม่ได้ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความเชื่อ ความรักที่เรามีต่อ ครอบครัว ต่อกันและกัน พี่น้องครับ ธรรมชาติสอนเรา ชัด ว่า ธรรมชาติอยู่ เพื่อใครเพื่ออะไร ต้นไม้ที่มันออกผลเนี่ย เพื่อตนเองไหมไม่ใช่เพื่อคนอื่น ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเนี่ยเพื่อตนเองไหมไม่ใช่เพื่อโลก สิ่งต่างๆที่ธรรมชาติสอนเราเนี่ยนะ อย่างเช่นแม่น้ำเนี่ยมันกินน้ำของมันไหมไม่กิน แบ่งน้ำให้คนอื่นกิน เนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องก็คือ เราอยู่ เพื่อกันและกัน เราแบ่งปันชีวิตของความเชื่อเพื่อกันและกัน BEC ที่พวกเราตั้งมาแล้วเนี่ย มันมีประโยชน์อะไร ทำให้เราเป็นพี่เป็นน้องกันมากขึ้น ทำให้เราสนใจใยดีกันมากขึ้น ไม่ใช่แต่เรื่องของ การทำมาหากินแต่เรื่องของความเชื่อด้วย ด้วยดังนี้เราจึงเห็นว่าการเป็นนักบุญก็คือ การมีเป้าหมายในการเดินทางว่า เราสักวันหนึ่งนั้นจะต้องไปพบกับพระเป็นเจ้า และเราจะไปโดยที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็ไม่สม เราจึงต้องสร้างบุญสร้างกุศล เราต้องรักกันและกันมากขึ้น และดังนี้ ชีวิตของเราในโลก แม้จะมีอายุน้อยอายุมากไม่สำคัญ สำคัญก็คือ อยู่เพื่อพระ และมีความรัก ต่อกันและกัน ขอนักบุญยอแซฟผู้ซึ่งนักบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ดูแลพระเยซูเจ้าตลอดหลายปีเนี่ย ช่วยสอนเราให้รู้จักเดิน ขอแม่พระผู้ซึ่งเป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ที่ดูแลพระเยซูเจ้า ช่วยบำรุงรักษาความเชื่อของเรา ของเยาวชนหนุ่มสาวและของเด็กๆในครอบครัวของเราให้มีความเชื่อ จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน